โครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสองเดินหน้าขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องโดยพลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสองระบุว่าจากการปฏิบัติภารกิจในการป้องกันประเทศของกองกำลังป้องกันชายแดนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสองซึ่งมีพื้นที่ปฏิบัติการ ยี่สิบสี่ อำเภอชายแดนใน หก จังหวัด มีแผนงานหลักในการป้องกันชายแดนเพื่อสร้างความเข้มแข็งการจัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนที่ให้หมู่บ้านในสองฝั่งประเทศที่อยู่ตรงข้ามกันร่วมทำกิจกรรมเช่นการทำหมู่บ้านให้เป็นสีขาวปราศจากสิ่งผิดกฎหมายและยาเสพติด ปัจจุบันมีหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ยี่สิบ คู่หมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีการขับเคลื่อนการปฏิบัติของอาสาสมัครกิจการพลเรือนโดยจัดตั้งอาสาสมัครกิจการพลเรือนเพิ่มเติมในพื้นที่ ห้าสิบเก้า ตำบล จำนวน สี่ร้อยแปดสิบ คน